โปรแกรมการแข่งขันของอาร์เซนอลถูกเลื่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่ตอนแรกค่ะอาร์เซนอลมีคิวบุกไปเยือนเอเวอร์ตันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และก็จะมีศึกคาราบาวคัพรอบควอเตอร์ไฟนอลกับคริสตัลพาเลซต่อเลยในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะทำให้ถ้าเป็นไปตามโปรแกรมนี้อาร์เซนอลของเราได้พักเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ซึ่งถือว่าขัดต่อคำแนะนำของฟีฟ่านะ ที่แนะนำว่าเวลาพักฟื้นเนี่ยควรมีอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขัน สอง นัด เพื่อคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของนักเตะนั่นเองค่ะ ล่าสุดพรีเมียร์ลีกเลยได้อนุมัตินะคะ ให้เลื่อนเกมของอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยไปเป็น ยี่สิบ ธันวาคมแทนนะคะ เพื่อให้ทีมมีเวลาพักฟื้นได้มากขึ้น เท่ากับว่าโปรแกรมของอาร์เซนอลตอนนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ไปเยือนเอเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกค่ะ และวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเล่นที่บ้านเจอกับคริสตัลพาเลซรอบควอเตอร์ไฟนอลในศึกคาราบาวคัพบอกเลยว่าในเดือนธันวาคมนะคะ โปรแกรมอาร์เซนอลเราอัดแน่นสุดๆเลย ทั้งพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพแล้วก็แชมเปี้ยนลีกด้วยค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้นักเตะนะคะ ให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยกันนะ รวมไปถึงเชียร์ทีมรักของเราไปด้วยกันค่ะ Come on you Gunners.